เราก็มาถึงหน้าเมือง เดี๋ยวต้องซื้อของอะไรหรือเปล่า ผมขอดูไกด์บุ๊กก่อน ลืมดูเลยว่างานเหมือง ต้องซื้ออะไรหรือเปล่า ไม่น่าต้องซื้อนะ คิดว่าไม่น่าจะต้องซื้อ อ๋องานเหมืองเหมือนเดิมครับมีหินให้ขุดแล้วก็จะได้มา3อย่าง ได้เป็นเศษทองแดงครับ อุ๊ยเศษเพชรด้วย ก็ได้เป็นเศษทองหรือเปล่า ได้มี3อย่าง ที่เขาลงไว้ในแฟซบุ๊ก 40เก็บไว้เต็มตัวแล้วก็เอาไป process ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเอาไว้ทำ ฮันโดเจมนะ เห็นที่เขาไอ้นี่ขายกันอยู่ 45,000 ไหน NPC นี่เอาไว้ทำอะไร อ๋อ โอเค เรา ไม่ได้เรียกว่าเราผมโง่อยู่สักพักหนึ่งนะ มันให้เลือกได้ว่าเราจะขุดอะไร ก็คือจะไม่สุ่มแต่เมื่อกี้เพชรออกมาก็คือถือว่าเป็นดวงดีสำหรับเรา ตอนนี้ก็คือฟาร์ม เก็บเศษทองแดงเศษเหล็กแล้วก็เศษทองให้ครบแล้วก็เอาไปหลอมที่ข้างล่างในเมือง นั่นก็คือจุดนี้นั่นเองนะ แต่ที่หลอมนี้จะไม่เหมือนกับ ที่วัดนะฮะจะไม่อยู่ในโรงหลอมให้ดูหลงๆนะจะอยู่ข้างนอก อยู่โซน แถวขวาล่างนะฮะใช่ท่าเรือ แยกแบ่งเป็น2จุดนะอันนี้คือจุดของ copper ก่อน copper จะอยู่คู่กับ การ process ของทองนะฮะแล้วก็ iron ก็คือเศษเหล็ก จะอยู่คู่กับเพชรนะครับเรา ดวงดีได้เพชรมาแค่ เม็ด ก็ตามนั้นนะฮะดวงดีดวงดีดวงดีแล้วครับดวงดีดีเลย 20 แท่ง
ไหนวะ
ไอ้พี่ชายหาเศษทองอยู่เหรอฮัลโหล
มันหา
ฮัลโหลครับ
ใช่ครับ
ยังไงอะครับ
หาเศษทองอยู่
มัน ใช่ครับใช่
ไปตรงไปอะครับมันจะมี NPC อยู่ตัวหนึ่งอะ
ตรงไหนนะครับ
อ๋อที่เหมืองใช่ไหมครับ
ตรงเหมืองอะใช่ใช่มันสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะฟาร์มอะไรอะ
อ๋อ อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
อ๋อ
ครับครับเด็กทองอยู่ตรงนั้นหมดเลยส่วนเพชรนี่
ครับ
drop จากการโพนะครับมันสุ่ม drop เพชร
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ
ไปไป
เนี่ยก็ มีคนไม่รู้เหมือนเรานะ เราน่าจะ เราอ่านมาแล้วแต่เราลืมว่า มันมี ABC ในการเลือก ในการฟาร์มอยู่ เรียกว่าของเราคือความผิดพลาดแต่ของเขาคือไม่รู้ อันนี้ก็ ไม่มีใครเห็นครับมีแค่คนดูที่เห็นไม่มีใครเห็นครับคนอื่นไม่เห็น ก็ยืนทิ้ง copper ไป20ก็ไม่รู้ว่าทำไปทำไมนะฮะ <laughs> หลอม เหล็กอันสุดท้ายแล้ว แต่ผมมันจะเช็คราคาอยู่คนมันมี อ๋อพิมพ์เหมือนกับวัดเลย ทองไม่มีขายก็มีขายแต่พวกงานขาวปกติอันนี้ก็น่าจะต้องฟาร์มแล้วก็เก็บใส่ตัว ถ้ามีตู้ก็เก็บใส่ตู้ เนี่ยแล้วก็ ข้อดีอย่างก็คือหลอดเลือดที่นี่ก็จะแตกต่างจากที่นู่นนะครับที่นู่นจะเป็นหลอดสีฟ้าแล้วก็วัดมันติจะเป็นหลอดสีแดง ที่นี่ออกเป็นหลอดสี รุ้งชมพูชมพู
พี่ใช่ไหมครับ
ครับผมว่าไงครับ
อ๋อคือผมโทษทีว่าผม test หูเฉยๆว่าหูดับเปล่าผมครับ
อ๋อครับผม สวัสดีครับพี่สาว
ค่ะ
พี่สาวฟาร์มกี่วันแล้วครับ
วันนี้วันแรก
โอ้โหนี่วันแรกเหมือนผมเลย
โอเคไปก่อนนะ
ครับผมเจอกันครับ มาไวไปไว โอเคเพชรก็เพชรเป็น1 ต่อ 1นะฮะ หาคนกันบ้าง เราจะได้ เราไม่หยิ่งนะเราคุยกันได้ทุกคน ก็ผมคิดว่าผมน่าจะ วนไปตู้ล่าง โดยการไปทางลัด ครับเดี๋ยวไปเจอกันตู้ล่าง ก็ไปดูว่าในโต๊ะครับมีอะไรบ้าง ไปกันเลย เรามาถึงตู้ล่างกันแล้วนะครับ ที่เห็นสังเกตก็คือ ข้างล่างมีเขียนว่า warehouse หรือเปล่า warehouse 13นี่ผมอยากรู้ว่าย่อมาจากอะไร13เป็นการทำเลเบลใหม่ เนี่ยโต๊ะคราฟอันแรก กดไม่ได้ ทำมาหลอกไว้เฉย นี่โต๊ะตีอาวุธ ทำ item อ๋อ นี่ไงกุญแจตู้เซฟ ก็ใช้เงิน 100,000 ในการทำกุญแจ แล้วก็ทองแดง 40 เพชรเพชร 5 เม็ด ทอง 40 ทุกอย่างจะ 40 แท่งนะฮะ ทองแดง ทองแท่ง แล้วก็เหล็กแท่ง ก็ใช้เงินจำนวน 100,000 อ๋อมีเหรียญแก๊งมาแล้ว ระบ บแก๊งมาแล้ว Diamond Cloud
พี่สาว ID อะไรล่ะเดี๋ยวผมให้จี
Diamond Cloud นี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร
610ครับ
Shadow Gem
คือมันติดร้อยหรือเปล่า
ใช้ทอง 5 เพชรอ๋อ หินอาคมป้องกันอาวุธ
แต่ว่าเขาให้ตังค์ไปหมดแล้วอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็น คล้ายๆอารมณ์แบบบัตรประกันหรือเปล่า
อ่ะติดร้อยครับติดร้อย
ครับ แล้วก็ เป้าหมายเราก็คือ คงเอารถก่อน นะฮะ แล้วก็ค่อยมากุญแจตู้เซฟ ชิ้นส่วน Shadow Gem มีเปิดมาด้วยเหรอ
เอ๊ะ มันตีตรงไหนอ่ะ
อ่ามีหน้าตู้แล้วก็จะขวาบน ขวาบนครับแล้วก็คำว่าฟาร์มออโต้
อ๋อ
อ๋อ แล้วก็ถ้ามีตู้เซฟก็จะใช้ของจากตู้เซฟได้นะครับ นี่ก็สะดวกในการตีของมากขึ้นครับ
เฮ้ยได้มาแล้วครับ
เวลาครับอะไรมา
โอเค พี่สาวจะกดใช้ตอนไหนก็เปิดกระเป๋าแล้วก็กดใช้ฟาร์มได้
ก็อย่างที่เขาบอกครับ
อ๋อโอเค
Shadow Gem 3 เม็ด แล้วก็เงิน 50,000 บัตร 1 บัตรจะอยู่ได้ระยะเวลา 3 วันนะฮะวันตั้งแต่ถ้าเราไม่เปิดอยู่หรือว่าอยู่ไว้ในกระเป๋าก็ จะไม่มี วันหมดนะ แต่ถ้าเราเปิดแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนฟาร์มนะครับทุกคน โอเคครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าวันนี้ นี้ที่เราฟาร์มไปก็คือมีฟาร์ม งานขาว5อย่าง นะครับ เราจะมาดูใน guidebook กันดีกว่า งานขาว5อย่างคือเราฟาร์มต้นกล้าไปนะครับ เก็บต้นกล้า แล้วก็เก็บดินนะ เก็บปุ๋ย แล้วก็เก็บดอกซากุระ แล้วก็เก็บขวดรีไซเคิล ก็ทำรอบหนึ่งโดยใช้รถเริ่มต้นนะครับ รถเริ่มต้นก็คือคันนี้ นะครับ รถที่เขาแจกมาในมีอยู่ในตัวทุกคนที่จะต้องมีนะ ไม่มีให้ซื้อราคา ก็เราฟาร์มมาก็จะได้ 30,000 ครับ รอบหนึ่ง 30,000 แล้วก็ส่วนในรถโล อันนี้ผมยังไม่มีเงินนะครับ เดี๋ยว ไว้ผมไปฟาร์ม แล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ดูนะครับว่า รถโลแต่ละกิโลฟาร์มได้รอบละเท่าไหร่ ใช้เวลาเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ทำเหมืองนะครับ ที่เราไปทำมาก็ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่ง ผมก็คิดว่าน่าจะพอๆกับการที่ การที่ฟาร์มรอบเมือง แล้วก็ มาใช้เงิน ในการทำ Shadow Gem จากเมืองนะ แต่ผมคิดว่าทุกคนก็ต้องฟาร์มหาเงินรอบเมืองอยู่แล้ว เพื่อที่จะเอาเงินมาตี Shadow Gem เอาไปทำบัตร auto farm ก็ผมคิดว่าใช้เวลาพอกันแต่สุดท้ายก็ต้องหาเงินก่อนจากการทำรอบเมืองนะ ก็ถือว่าเป็นเมืองที่เปิดใหม่ แล้วก็มีผู้เล่นที่สนใจเยอะนะฮะ เล่นใน peak time ตอนนี้ช่วงเวลา ที่ผมเล่นก็ถือว่าไม่ดึกมาก ก็ เยอะนะครับ 500 คน ถือว่าเยอะนะครับ มีหมอ 16 หมอนี่ถือว่าเยอะมาก 16 คน นี่ครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้าย กับการฟาร์มรอบนี้ก็เป็น vlog ที่ ผมเพิ่งมาทำครั้งแรกแบบชิลๆนะฮะเพิ่งได้ลองทำแล้วก็ ไว้ถ้าเมืองมีอะไรอัปเดตนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูนะครับ ก็ ขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยครับ ช่องนี้ก็จะลงเกี่ยวกับการ ไลฟ์ของ stream ไลฟ์ของเกมต่างๆนะครับก็ เอาไว้รับชมกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมฝาก กดติดตามช่องทางต่างๆ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ ว่ามีช่องทางอะไรบ้าง แล้วก็เมืองไหนนะครับที่เพิ่งเปิดใหม่หรือว่า อยาก ให้ไปรีวิว ก็สามารถทักมาได้ที่ เพจ Facebook หรือในช่องทาง YouTube TikTok YouTube ก็คอมเมนต์มาได้ TikTok ก็คือทักข้อความมาได้ครับ ส่วนตัวทักมาได้เลย ก็เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้แล้วกันครับ ก็คือก็ จะพยายามหัดรีวิวนะครับ ก็เป็นแบบรีวิวสไตล์ผม ก็ตรงไหนที่ไม่เข้าใจ เดี๋ยวผมจะ อธิบายเพิ่มในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวขอไปฟาร์มหาเงินเพิ่มเพื่อที่จะซื้อรถโลมา ให้ได้มีเป็นเศรษฐีของตัวเองก่อนนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ See you.